น้องอาอายเสียงวิหกเป็นส่วนเกินของทุกคนจริงไหม ทำไมคนคนนี้ถึงออกมาพูดแบบนี้ อ่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
มื้อนี้เฮาสองคนจะมาอัปเดตข่าวสารของน้องอาอาย มันมีประเด็นหนึ่งที่บอสนุแม่นบ่
ค่ะ
ทนบ่ได้ว่า เอฟ ซี คนนี้ว่าน้องอาอายเป็นส่วนเกินหรือเปล่า อืม แคปออกมาโพสเลยเด้
แคปออกมาโพสต์แล้วคือเป็นสิ่งที่ทั้งบอสนกบอสนุรับไม่ได้มากๆกับโพสต์นี้
อืม อืม ใช่ แล้วทุกคนไม่มีใครรับได้
ใช่ค่ะ
แฟนคลับทุกคนกะบ่มีผู้ผู้ใดรับได้เด้พอเห็นโพสต์โพสต์นี้อ่ะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นหลายคนเนาะน้องเนยเนาะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวไปอ่า
อัปเดตอาอายสกุณพรนะคะเพราะว่า
ไปดูอัปเดตอาอายก่อน วันนี้
วันนี้ก็เป็นวันครบรอบหนึ่งป
ใชี
ที่น้องมาอยู่ในวงเสียงวิหกค่ะ
่ ถือว่าเร็วอยู่เด้เนาะ
เร็วแป๊บเดียว
แป๊บเดียวผ่านไปปีหนึ่งล่ะลากาน้องอาอายโตเป็นสาวด้วยอีหลี
ค่ะ
แล้วก็พอนกเพิ่นก็เริ่มหวงลูกสาวเพิ่นละเด้ มีโมเมนต์กับลูกสาว โพสต์รูปลูกสาวว่าเออลูกสาวเป็นสาวแล้วเนาะช่วงนี้อิหยังประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
แม่น
นี่ค่ะ น้องอาอายก็ได้โพสต์เนาะ นี่ล่าสุดว่ามาอยู่เสียงวิหกครบหนึ่งปีแล้วเดี๋ยวเราไปอ่านโพสต์ของน้องอาอายดีกว่าค่ะพี่น้อง น้องอาอายโพสต์ว่า พรุ่งนี้เพิ่นโพสต์มือมือวานนี้เนาะ
ค่ะ
เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของอีหลาที่ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินที่มีคนชื่นชอบ ขอขอบคุณครอบครัวหมอลำเสียงวิหกที่ดูแลอีหลา ขอบคุณโอกาสจากพ่อนกพงศกร คุณย่านุนาแล ขอบคุณแม่ๆทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจ คอยเป็นห่วง ขอบคุณป้าออย พ่อจ๋า ย่าหอย ย่าแตงหมีตู พี่ลีโอ ลุงเอก พี่แม็ก ที่ไปรับอีหลามา ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ครอบครัวนี้มอบความสุขให้อีหลา หนูมีความสุขมากที่ได้มาอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่น ต้อนรับหนูเป็นอย่างดี หนูรักพี่ๆเสียงวิหกทุกคนนะคะ รักแม่ๆด้วยขอบคุณค่ะ นี่อาอายนี่เพิ่นก็ได้โพสต์รูปเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะน่
ใช เป็นี่โมเมนต์นะคะที่
นี่
ซุมื้อนี้ก็โตเป็นสาวนั่นแหละค่ะพี่น้อง
อ่า ใช่นี่นี่รูปนี่แหละตัวเป็นสาวพอนกเพิ่นก็แซวลูกอยู่ว่าแป๊บเดียวน้องอายตัวเป็นสาวอืม
อืม ค่ะ ก็เลยมาโพสต์นี่แหละความรู้สึกที่มาอยู่ในวงได้หนึ่งปีวันนี้เลย
นี่ความรู้สึก แมนใช่ วันนี้ก็ครบหนึ่งปี
ค่ะ
ก็คือทุกคนก็ว่า เออไวแห้ง แล้วก็ทุกคนก็ฮักอีหลาเด้อ
แม่น
นี่แหละบ่บ่ว่าจะเจอปัญหาอีหยังเรื่องเล่านู่นนี่นั่นกะทุกคนก็คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดเนาะ
แม่นเอาง่ายๆคือไม่ใครมองไม่เคยมีใครมองน้องเป็นส่วนเกิน
รัก อืม ใช่
แล้วคนที่บอกว่าน้องเป็นส่วนเกินคืออะไร
ใช่ อ่ะ
อืม
คุณคือคุณคิดอะไรของคุณอยู่สิเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเราไปอ่านโพสต์ของบอสนุกันดีกว่า ที่ได้ออกมาโพสต์ถึงคนคนนี้ทำไม อ่ะ มาโพสต์แบบนี้ทำเป็นหยังคือมาคอมเมนต์แบบนี้อืม
อา คือได้มาคอมเมนต์แบบนี้
ถึงว่า
ส่วนเกินนี่คือแบบใดเจ้ารัก
แมน
เจ้ารักเกินไป
นี่โพสต์โพสต์นี้เนาะพี่น้อง
อืม โพสต์ยาวเลยสำหรับทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกนะคะ
นี่ นี่นี่ ดำๆนี่เนาะเราแคปมานี่
ค่ะ
นี่
เป็นแชทค่ะ น่าจะเป็นแชทในกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่ง
ใช่ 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 เดี๋ยวเราไปอ่านแชทคนนี้ก่อนเนาะสาวเนยเนาะ
ค่ะ
ขอโทษแม่ อ่า ขอโทษแม่ แม่ด้วยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจ เป็นความรู้สึกส่วนตัวไม่ดี
อ่า ความรู้สึกส่วนตัวไม่ดราม่าด้วย
ไม่ดราม่าด้วยค่ะจากภาพที่เราเห็นเหมือนน้องเป็นส่วนเกินยังไงไม่รู้ อ่า ที่ติดตามทุกวันก็เพราะรักลูกสาวเป็นห่วงมาก จิตใจคนเด็กมีความสามารถแทนที่จะสนับสนุนบ้าง น้องมาเป็นพลังให้พ่อจ๋ามากๆ แทนจะรักน้องบ้าง
บ้าง
อ้าว ทุกคนบ่ฮักบ่หรือจังใด
เอา แทนที่จะรักน้องบ้างคืออะไร
อืม ใครจะไม่รักน้องอ๊ะอายเอาสาวเนย ขนาดเฮาอ่านข่าวของน้องอ๊ะอายแต่ละเทื่อเฮายังเอ็นดูเฮายังฮักเฮายังอยากเฮ็ดข่าวน้องเลยเห็นบ่อ่า
แมน
แล้วบอสนุก็ออกมาโพสต์หลายข้อมากพี่น้องสี่ข้อแบบเหมือนมาสรุป มาเว้าให้ฟัง
อ่า สรุปอภิปรายใน
อืม
สำหรับ เอฟ ซี เพราะว่าคนนี้เป็น
เอฟ ซีคนนี้
เอฟ ซี น้องอายสกุณพร
อืม
เอฟ ซีที่มีความคิดลบๆแบบนี้ค่ะ
แมน แมน เพิ่นก็มาอธิบายเนาะว่า อ่ะหนึ่งน้องคงเป็นส่วนเกิน จุดๆๆใครคือส่วนเกิน คิดลบมากนะคุณแม่ อ่ะ แม่คุณเพิ่นว่า
อืม
ทุกคนที่รักน้องมาจากใจของทุกคน สอง เป็นห่วงน้องมาก อ่ะ อ๊ะอาย ไปโรงเรียน ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปครับ อย่ามโนว่ามีใครจะทำร้ายมันตลก นี่
อ่า
สามค่ะพี่น้อง น้องมาเป็นพลังบวก น้องมาเป็นพลังให้พ่อ นี่ ใช่จ้ะ น้องมาเป็นพลัง พวกให้พ่อ แต่เจ้าน่ะนะ เป็นพลังลบที่ทำร้ายอ๊ะอาย นี่ สี่ คำว่าความรู้สึกส่วนตัว แต่แสดงความคิดเห็นออกมาให้คนรู้เพื่อทำร้ายคนอื่นในกลุ่ม เห็นแก่ตัวในทางลบ โอ้ยเนาะ สรุป คุณไม่ได้รักน้องจริง คุณทำลายน้องด้วยการสร้างเรื่อง เพื่อให้คนเบื่อแล้วออกจากชีวิตน้องไป คนประเภทนี้ควรอยู่คนเดียว ลูกหลานให้ความอบอุ่นด้วยนะ จะได้ไม่แก่ตายแบบไร้ประโยชน์ สงสารอ๊ะอายนอยอะ รักอ๊ะอายแต่สั่งนกแบบนี้ติ
อืม
เออ รักลูกต้องรักพ่อเนาะ
แม่น มันมี มันมีอีหลีเดะ
อืม อืม
รักอ๊ะอายไม่รักองค์กร
แม่น
อ๊ะอายไม่ออกกลุ่มปิดไม่อยากดูองค์กร
อืม
อ๊ะอายนู่นนั่นนี่ก็ไม่รักองค์กรไม่รักบอสนกบอสนกอืมแย่แย่แย่มากค่ะ
แย่ อืม อืม ส่วนมากทุกองค์กร ทุกหมอลำทุกคนฮัก คือฮักหมอลำเสียงวิหคก็ต้องรักศิลปินในทุกคนเด้บ่ได้แยกแยะเด้อ่าแฟนคลับเพิ่นสิฮู้เด้เพิ่นบ่แยกแยะ
แม่น
สมมุติว่าแฟนคลับบอสนกนี่เพิ่นมีแฟนคลับพื้นฐานมาหลายแฮงเด้
แม่นค่ะ
ตั้งแต่สมัยเพิ่นเป็นหมอลำพระเอกหมอลำอยู่ระเบียบอยู่ไสมาเพิ่นมีแฟนคลับหลายพ่อที่นี่เพิ่นมีน้องอาอายมาเป็นลูกอีกคนหนึ่งลูกบุญธรรมแฟนคลับกับมาฮักมาเอ็นดูน้องอาอาย
ใช่เพิ่ม
อ่า
เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวเลย
เพิ่มขึ้นมาอีกแม่น บ่แม่นว่าคุณจะฮักเข้าใจว่าคุณฮักน้องอาอายแต่คุณรักไม่ถูกทางแบบนี้น่ะอ่าคุณจะทำแบบให้เรื่องแบบไม่ไม่เป็นเรื่องเนาะเหมือนสร้างเรื่องขึ้นมาเฮ็ดให้คนอื่นน่ะมาเข้าใจผิดน้องอายนำมาเข้าใจผิดพ่อนกพ่อหนุ่มบ่ญานุคนในวงนำเด้จังซี่น้องอาอายน่ะที่เรามองน่ะเหมือนน้องอาอายเป็นตัวเด่นที่สุดเลยนะในหมอลำเสียงวิหคเพราะว่า
อืม พ่อนกนำ ค่ะ แม่นเป็นตัวชูวงเลยในช่วงนี้
แม่นเพราะว่าแฟนคลับเอ็นดูแฮง
แม่นค่ะ
เนี่ยเข้าไปเมืองเลยล่ะสุดที่เขาเห็นน้องอายโตจริงนะเห็นบ่ทุกคนบอกว่ามารอดูน้องอายนะมารอดูบัตรพ่อน้องอายออกมาเห็นบ่เที่ยงคืนตีหนึ่งเขาก็รอเขาก็ออกมา
แม่น น้องแฟนคลับเยอะ อย่างล่าสุดที่ไปลูกทุ่งสแควร์
แมน อ่าแตกเลยแมนบ่
อ่าเอาแตกศิลปินพี่ๆรุ่นพี่ถึงกับจะออกมา
อืม
มาพูดว่าแบบ
อืม
เฮ้ย ทำไม เอฟ ซี น้องคนนี้เยอะจัง
เยอะจังพอหยังบ่แฟนคลับเอ็นดูแฮงน้องอาอายน่ารัก่
ค่ะ ใช
น้องอายบ่มีพฤติกรรมที่แบบบ่น่ารักเลยน้องก็คือไม่รู้จักเรานะแต่ยิ้มสวัสดีค่ะออกมาจากเต็นท์เนาะเข้าไปหลังหลัง่หาเนาะเออสวัสดีค่ะไหว้ทุกคนเลยที่ไม่รู้จักแต่น้องก็ยังไหว้น้องก็ยังยิ้มแย้มเพราะน้องเป็นศิลปิน
ใช ใช่ น้องมีเลือดศิลปินเยอะมากแล้วพอบอสนุก
อืม ศิลปิน
บอสโนะอ่าบอสนุโพสต์
อืม อืม
ก็มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะ
อืม
ถึงประเด็นนี้
อ่า
อืม
บางคนก็ว่าสร้างคอนเทนต์บ่อ่าข้อยได้คอนเทนต์อีกแล้วอ๋อยายสาว่าข้อยได้คอนเทนต์อีกแล้วฮ่าๆว่าซั่นบัดนี้อีกคนนี้ว่าแค่เรานั่งดูคลิปที่ทุกคนลงภาพน้องกับพ่อจ๋าเรายังมีความสุขอย่าเอาความคิดต่ำๆมาทำลายชื่อเสียงของพ่อจ๋าและคนในวงเลย
ค่ะ
เออด้วยความคิดส่วนตัวตัวเองเนาะอ่า
อืม
ชอบโพสต์มากอยากให้ทุกคนรักอาอายแต่ต้องไม่คิดลบกับคนที่เป็นพ่อจ๋าเพราะทุกคนมีสิทธิ์คิดแต่คิดอาจจะทำลายความรู้สึกของคนที่รักมากๆอย่างพ่อจ๋าได้นะอยากให้ทุกคนน่ะสนับสนุนน้องเคารพและก็ให้เกียรติพ่อจ๋าบ้างคือ เอฟ ซี คือส่วนมากเขาจะบอกเลยว่าถ้าแม่นฮักอาอายก็ต้องฮักพ่อนกพ่อจ๋าเพิ่นนำ
ใช่ อันนี้พูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อืม
แต่มันก็จะมีบางกลุ่มนี่แหละ
แม่น อืม
แล้วแชทที่แคปมาเนี่ยน่าจะเป็นแชท อ่า แบบแชท
อืม
ในกลุ่ม
คอมเมนต์
ในกลุ่มอ่า
หรือเปล่า
กลุ่มบ้านฮักจะมีแชท
เออ
กลุ่มบ้านฮักจะมีแชทคุยกัน
แม่น อ่านี่
ค่ะ
นี่
ก็นั่นแหละค่ะพี่น้องก็
เออจะเป็นน่าจะเป็นแชทอืมแล้วเขาก็แคปมา
แมนเป็นอ่า เพิ่นแคปมา
เออนี่แหละค่ะพี่น้องเออ
ก็อยากให้ฮักให้แพงน้องบ่แม่นว่าส่วนเกินนะคะ
อืมน้องไม่ไม่เป็นส่วนเกินเลยน้องเป็นตัวเด่นมาก
น้องไม่เคยเป็นส่วนเกินในไม่ว่าจะใครทั้งสิ้นก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ใหม่
อืม ใช่ ใช่
ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องเฮากะคือมาบอกให้เข้าใจหั่นแหละเฮาบ่ได้อยากให้สร้างดรามงดราม่าดอกก็คือ
ค่ะ
เอฟ ซี ถ้าเจ้าฮักศิลปินของเจ้า เจ้าต้องใจกว้างแหม เจ้าต้องอย่าใจแคบ เจ้าต้องอย่าไปว่าผู้นั้นผู้นี้จั่งซี้เนาะว่าบ่ฮักว่าบ่สนับสนุนทั้งที่ทุกคนสนับสนุนน้องอายทุกคนพ่อนกเคยออกมาพูดนะบอสนกน่ะ
แม่น ค่ะ
เคยออกมาว่าคนในวงน่ะ บอกเลยว่าทุกคนในวงต้องพากันถ่ายคลิปพากันดันน้องอายมีมื้อนี้พอทุกคนในวงพากันถ่ายคลิปพากันดันน้องอายให้มีคนหูจักให้มี เอฟ ซี หูจักเด้แม่นบ่ล่ะ
แม่นช่วยกันเบิดวงนั่นล่ะค่ะถ่ายคลิปน้อง
อ่าซอยกันเบิดวงเด้พี่น้องน้องอายดังได้เพราะศิลปินในวงหมอลำเสียงวิหคแล้วก็ที่สำคัญก็คือเพราะพ่อจ๋าบอสนกได้ให้โอกาสมาอยู่จุดๆนี้
แม่นค่ะ
อีหลีเด้พี่น้องพี่น้องก็เห็นอยู่ว่าถ้าบ่มีพ่อจ๋าบอสนกก็ไม่มีน้องอายในวันนั้นเนาะอ่านี่แหละค่ะพี่น้องเข้ามาอัปเดตข่าวสารของน้องอายไว้เพียงแค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวค่อยไปต่อคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ